สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับ น้องชายโรเบิร์ตยอมรับแล้ว เรื่องบนเรือ ลือสลับตัว น้องชายโรเบิร์ตยอมรับแล้วเรื่องบนเรือ จากกรณีแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ดารานักแสดงชื่อดังหายจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระราม 7ท่าเรือพิบูลสงครามเขตจังหวัดนนทบุรีระหว่างล่องเรือกับเพื่อนๆ โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงนักประดาน้ำระดมลงพื้นที่หานักแสดงสาวตั้งแต่ช่วงกลางดึกคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์จนต่อมามีรายงานว่าพบดาราสาวแตงโมนิดาแล้วท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและแฟนๆ แต่ก็มีประเด็นเกิดขึ้นใหม่อีกแล้วสำหรับกรณี 5 คนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทกับดาราสาวแตงโมนิดาโดยที่ผ่านมาหลายคนมีข้อสงสัยหลายข้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ชายที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินหายไปไหนใช่โรเบิร์ตจริงหรือเพราะหลายคนมองว่าตัวค่อนข้างแตกต่างกับคนที่ออกสื่อในวันที่อยู่สน.รวมถึงเพื่อนทั้ง 5 คนต่างพากันกลับบ้านโดยที่ยังค้นหาแตงโมไม่เจอก็ยังเป็นเรื่องที่ทุกคนสงสัยคาใจ และกรณีของกติกผู้จัดการส่วนตัวแตงโม ทำไมถึงดูไม่เสียใจแถมยังกลับบ้านแล้วบอกว่าไปดูแตงโมที่บ้านเผื่อว่าเขาจะกลับบ้านซึ่งต้องยอมรับว่าคดีนี้มีหลายเรื่องมาก ที่ยังเกิดเครื่องหมายคำถามให้กับเพื่อนๆและคนในครอบครัว รวมถึงแฟนคลับของแตงโมทุกคน อย่างไรก็ดีล่าสุดเพจอีซอขยี้ข่าวได้มีการเผยแพร่ข้อมูลอีกหนึ่งอย่างบอกว่า โรเบิร์ตไพบูลย์ตีกาญจนานันท์มีฝาแฝดชื่อคุณเก่งโดยเพจดังกล่าวได้โพสต์ภาพข้อความว่า อะ โรเบิร์ตดันมีฝาแฝดอีกขอบตาไม่ต้องพักแถมมาเจอโจทย์ยากอีก ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายงานนี้ต้องติดตามกันต่อว่าโรเบิร์ตมีฝาแฝดจริงหรือไม่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรหากมีความคืบหน้าแอคจะมารายงานให้ทราบต่อไปครับ ล่าสุดมีชาวเน็ตมีการจับพิรุธว่าทำไมโรเบิร์ตหน้าไม่เหมือนในภาพเป็นฝาแฝดหรือพี่ชายน้องชายมาแทนหรือไม่นั้น วันที่ 4 มีนาคม 65 นายไพโรจน์ ตรีกาญจนานันท์อายุ 37 ปีน้องชายโรเบิร์ตเปิดใจว่าตนกับนายไพบูลย์หรือโรเบิร์ตเป็นพี่น้องกันแท้ๆพ่อแม่คนเดียวกันตนเป็นน้องชายอายุห่างกัน 4 ปีไม่ได้เป็นฝาแฝดตามกระแสข่าว หลายคนที่ไม่ได้ใกล้ชิดหากเจอตนกับพี่ชายเดินมาแบบพร้อมๆกันอาจจะมีการจำผิดคน ซึ่งเรามีรูปลักษณะคล้ายกันเพราะเราเป็นพี่น้องกันแต่เป็นคนใกล้ชิดที่เจอหน้ากันบ่อยๆจะแยกกันได้ ซึ่งตนขอชี้แจงในมุมของคนที่ถูกพาดพิงและกล่าวถึงในประเด็นการสลับตัวบนเรือรวมถึงสลับตัวกันมาโรงพักนั้นตนขอยืนยันว่าไม่ใช่ตนแต่หลังเกิดเหตุนายโรเบิร์ตพี่ชายของตนไม่ไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เพราะว่ามีการแอดมิทเข้าโรงพยาบาลจากโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูงนอกจากนั้นไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจตามกระบวนการ ส่วนที่ถูกพาดพิงนั้นตนได้รับผลกระทบในหน้าที่การงานและคนรอบข้างส่งข่าวมาสอบถามแต่ว่าตนไม่ได้หนักใจเพราะความจริงก็คือความจริง เรื่องทรงผมของนายโรเบิร์ตที่สังคมจับจ้องและตั้งข้อสงสัยว่าทรงผมต่างกันต้องขอบอกว่าพี่ชายค่อนข้างจะมีหน้าผากกว้างจึงมีการปลูกผมช่วงกลางปี 2564 ที่ผ่านมา ในส่วนอุปนิสัยของพี่ชายเป็นคนค่อนข้างตรงไปตรงมาและมุ่งมั่นในการทำงานมากซึ่งหลังจากเกิดเหตุมีการพูดคุยกับพี่ชายซึ่งมีอาการเครียดอยู่บ้างเพราะไม่เคยมีใครเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่ก็เชื่อมั่นในตัวพี่ชายความจริงก็คือความจริงสักวันความจริงต้องปรากฏและสิ่งสำคัญเวลาคนในครอบครัวของเรากำลังเผชิญปัญหา การให้กำลังใจกันเป็นสิ่งสำคัญ และเป็นวิธีที่ดีที่สุด ส่วนเรื่องคดีความตนเชื่อในกระบวนการยุติธรรมให้เป็นเรื่องของกฎหมายส่วนตัวรู้จักคนบนเรือที่เคยพูดคุยกันมีคุณปอคนเดียวเพราะเขาเป็นเพื่อนกับพี่ชายตนเคยพูดคุยกันเรื่องงานกันบ้าง ไปมาหาสู่กันบ้างแต่นอกเหนือจากนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่ชาย ขอบคุณทุบโต๊ะข่าวขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ